ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นต่างเปิดหัวใจ
คุณค่าของความเป็นจริงนะคะมันมันมีความสำคัญนะคะต่ออนาคต นะคะของพื้นที่แล้วก็ของอ่าประเทศนี้นะแล้วก็หวังว่าความจริงเนี่ยค่ะจะสามารถให้เราเนี่ยเชื่อมความเป็นมนุษย์ของของกันและกันได้นะคะ เหตุการณ์ชุมนุมเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามีการจับ ชลบหกคนนะคะ จับชลบเนี่ยในข้อหาที่แบบขโมยปืนชลบคือชุดรักษาความปลอดภัยชุมชนนะคะซึ่งเขาก็ จะมีอาวุธเนี่ยอยู่และอาวุธนั้นหายไป แล้วก็เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ขโมยอาวุธนั้นไปนะคะแล้วก็เลยมีการจับกุม การจับกุมนั้นก็นำมาสู่การชุมนุมนะคะก็มีผู้ชุมนุมเนี่ยมาชุมนุมว่าการจับครั้งนี้ไม่ชอบนะคะ ด้วยกฎหมายนะคะ ทางการเนี่ยก็ รับปากว่าจะไปเจรจากับศาล ระหว่างที่ทางผู้ชุมนุมชุมนุมอยู่เนี่ยจะไปไปเจรจากับศาล ผู้ชุมนุมก็อยู่คอยนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าก็ไม่ไม่มีคำตอบนะคะจนกระทั่งถึงสามโมงเย็นเนี่ยก็เกิดการ ทางรัฐอาจจะใช้คำว่าสลายการชุมนุมนะคะ
ขอความสันติสุขอีกครั้งหนึ่งและก็ความสันติภาพ ให้เกิดแก่ทุกท่านและก็ ในประเทศนี้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมให้เป็นจริงให้ได้ เราอยากให้การต่อสู้ที่เพิ่งผ่านมามันเป็นบทเรียนให้กับรัฐบาล ให้คิดให้มาก ไม่อยากให้เหตุการณ์เหมือนที่ตากใบเกิดขึ้น กับคนในประเทศไทยไม่เฉพาะคนศาสนาอิสลาม เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เราเห็นกลุ่มเสื้อแดง ศาสนาเดียวกันก็มีการก่อมีการประท้วงไปมา แต่เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกับ เหตุการณ์ตากใบ ที่จริงเราต้องการกำลังใจ เราต้องการกำลังใจในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับคนที่เสียชีวิตตราบใดที่ไม่เกิดความยุติธรรม เราก็บอกได้เต็มปากว่าก็ยากที่จะเกิดสันติภาพในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
สูตรศาสนามาบอกว่าให้เรา เข้าใจอะไรนั้นเป็นเบื้องหลังของเรา และวันปัจจุบันของเราเราจะอยู่ในจุดไหนในฐานะที่เราเป็นบ่าวของพระเจ้าเนี่ย ความพอเพียงอ่ะความสุดความสุดความพอเพียงของเราเนี่ยมันจะอยู่ในจุด ในจุดไหนที่จะบอกว่า ยาอัลลอฮ์เราพอพอได้หรือยัง น้ำตามันก็ไหลเยอะแล้ว ฉันขออ้อนวอนจากพระเจ้าหลายแล้วหลาย หลายครั้งแล้ว อัลลอฮ์ก็มอบให้บางครั้งก็มอบให้ในเรื่องของความสุขอัลลอฮ์อาจจะตอบแทน ลูกหลานของเราอาจจะเป็นลูกหลานที่ดียิ่งขึ้นก็ได้ถ้าเรามองในแง่แบบนี้นะคือมองในแง่เชิงบวก ทำให้ชุมชนของเรามีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นก็ได้จากการกระทำของพวกเขาเหล่านั้น ทำให้สังคมทหารเนี่ยถูกจับตามองโดยประชาชนและเขาก็คงมีความสำนึกบ้างแล้ว ว่าหลังจากนี้อย่าไปทำคดีแบบนั้นอีกนะ มันไม่เป็นผลเลย มันมันกลายเป็นปรากฏการณ์ไม่ต่างเท่าไหร่กับประวัติศาสตร์อิสลามไงมันก็เป็นเรื่องราวที่เป็นอดีตที่มันผ่านไปแต่วันนี้มันกลายเป็น ภาษามลายูใช้ว่า menjadi per, apa panggil peristiwa peristiwa yang besar เป็นประวัติศาสตร์เป็นร่องรอยความยิ่งใหญ่ ที่เราไม่ไม่ไม่มีลืมตลอดไปยังอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป แต่วันนี้มันต้องทำให้เราที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ต้องดีกว่า
อือฮึอือฮึ
ต้องให้ศาสนาของเราเป็นตัวที่จะมาเยียวยาของเราให้ดีกว่าที่สุด
อือฮึ
แล้วก็อยากขอบคุณ ขอบคุณความกล้าหาญ ที่ส่งเสียงนี้ออกมา เพราะไม่งั้นเรื่องมันก็จะเงียบหายไป เงินมันไม่ได้ช่วยอะไร แต่เราอยากให้ สังคมรู้ว่ามันมีความอยุติธรรมอยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็อยากขอบคุณมากๆที่เขาไม่ได้สู้เพื่อแค่คนตากใบนะ ไม่ได้สู้แค่คนสูญเสียในครอบครัว แต่เขาสู้เพื่อ ให้สังให้กระบวนการยุติธรรมมันยังคงเดินหน้าต่อไปได้
เราเนี่ยอยากให้มือเราเนี่ยได้แตะกันนะคะถ้ามือเราแตะกันเนี่ยนะคะเราก็จะได้ใจ แล้วก็ทุกฝ่ายจะเห็นว่าเราก็เป็นมนุษย์เนี่ยเหมือนกันนะคะเรื่องที่เราทุกข์เมื่อแค่เพียงเขาได้ยินเนี่ยเขาก็รู้สึกเป็นทุกข์เนี่ยเช่นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือว่า เอ่อดิฉันเองอยากให้ประชาชนนะคะกับประชาชนนะคะ ที่จะต้องประสานกันให้ให้อยู่ให้ได้ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนความพิกลพิการนะคะของกลไกของรัฐที่ทำงานอยู่ ไม่ว่าคุณจะชาติพันธุ์ไหนนะคะ เอ่อภายภายใต้กลไกเหล่านี้คุณอาจจะต้องตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์
ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นเปิดหัวใจ มันปรากฏที่ไทยพบกลายเป็นเพื่อนใหม่มิตรภาพมันเกิดขึ้นได้เมื่อเธอเปิด